สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในฮีบรูบทที่ห้านะครับข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่ผมให้หัวข้อวันนี้ว่ามหาปุโรหิตซึ่งเป็นมนุษย์นะครับพระคัมภีร์ในตอนนี้ได้กล่าวไว้ว่าฝ่ายมหาปุโรหิตทุกคนที่เลือกมาจากมนุษย์ได้แต่งตั้งไว้สำหรับมนุษย์ในบรรดาการเกี่ยวกับพระเจ้าเพื่อท่านจะได้นำเครื่องบรรณาการและเครื่องบูชามาถวายเพราะความบาปท่านมิมีใจเมตตากรุณาคนโง่และคนหลงผิดได้เพราะท่านเองก็มีความอ่อนกำลังอยู่รอบตัวด้วยเหตุฉะนั้นท่านต้องถวายเครื่องบูชาเพราะความบาปเพื่อคนทั้งปวงฉันใดท่านก็ต้องถวายเพื่อตัวเองด้วยฉันนั้นและไม่มีผู้ใดตั้งตนเองสำหรับเกียรตินี้ได้เว้นแต่พระเจ้าทรงเรียกเหมือนอย่างทรงเรียกอาโรนพระคัมภีร์ในตอนนี้นะครับได้กล่าวถึงมหาปุโรหิตทั่วไปซึ่งไม่ใช่พระเยซูคริสต์เราเองควรจะเลียนแบบในเรื่องของการแต่งตั้งมหาปุโรหิตนี้อย่างน้อยสามเรื่องด้วยกันอันที่หนึ่งพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าเลือกจากมวลมนุษย์แน่นอนว่าพระเจ้าทรงเลือกมหาปุโรหิตจากมวลมนุษย์เราเองเหมือนกันเป็นคนที่พระเจ้าเลือกขึ้นมาเพื่อทำงานเราไม่ใช่ทูตสวรรค์เราเป็นแค่มวลมนุษย์คนหนึ่งเราไม่ได้ดีกว่าคนอื่นเรายังเป็นเหมือนคนทั่วไปแต่หน้าที่ของเราแตกต่างพระเจ้าทรงเรียกเราทั้งหลายในข้อที่หนึ่งบอกฝ่ายมหาปุโรหิตทุกคนถูกเลือกจากมนุษย์พระเจ้าเลือกเราออกจากมนุษย์เพื่อเราจะทำหน้าที่ที่แตกต่างจากมนุษย์ทั่วไปก็คือเป็นตัวแทนที่จะนำเรื่องเหล่านั้นไปยังพระเจ้านำคนมายังพระเจ้านำการล้างบาปไปยังมนุษย์โลกพี่น้องที่รักครับในสิ่งที่พระคัมภีร์กำลังบอกพระเจ้าทรงเรียกและพระองค์ทรงแต่งตั้งเราไม่สามารถตั้งตัวเองได้ในข้อที่สี่ดังนั้นเองเมื่อพระเจ้าเรียกและแต่งตั้งเราก็ควรจะรับผิดชอบหน้าที่นั้นอย่างดีที่สุดตำแหน่งในฝ่ายวิญญาณที่พระเจ้าแต่งตั้งไว้ชีวิตของเราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนไม่ได้เกิดขึ้นจากการพยายามด้วยตัวเองแต่เกิดขึ้นจากการแต่งตั้งของพระเจ้า ข้อสองทุกคนล้วนมีข้อบกพร่องในข้อที่สามบอกอย่างนี้นะครับว่าเหตุฉะนั้นท่านต้องถวายเครื่องบูชาเพราะความบาปเพื่อคนทั้งปวงฉันใดท่านต้องถวายเพื่อตัวเองด้วยฉะนั้นทำไมครับเพราะทุกคนเป็นคนบาปดังนั้นเองเมื่อทุกคนเป็นคนบาปทุกคนมีจุดบกพร่องทั้งหลายทั้งแหล่นะครับเราเองก็ต้องเข้าใจว่าทุกคนล้วนเป็นคนบาปเหมือนกันเราขอบคุณพระเจ้าครับพระคัมภีร์จึงสอนเราบอกว่าถ้าใครบอกว่าตัวเองไม่มีบาปคนนั้นก็เป็นคนหลอกลวงตัวเองดังนั้นเองทุกคนล้วนมีจุดบกพร่องบอกกับตัวเองและบอกกับคนอื่นด้วยเช่นเดียวกันนะครับว่าทุกคนล้วนมีบกพร่องดังนั้นเองเมื่อเราล้วนมีจุดบกพร่องนั้นเราก็จะเรียนรู้จากการขอพระเจ้าชำระตัวของเราไม่มองความผิดของคนอื่นพระคัมภีร์บอกว่าไม้ทั้งท่อนอยู่ในตาของเราเราต้องมองให้เห็นนะครับไม่ใช่มองเห็นผงในตาคนอื่นแล้วไปเขี่ยเขา อันที่สามครับต้องเห็นอกเห็นใจนะครับมหาปุโรหิตควรจะเห็นอกเห็นใจพระคัมภีร์ในข้อสองท่านนั้นมีใจเมตตากรุณาคนโง่และคนหลงผิดได้เพราะท่านเองก็มีความอ่อนกำลังเมื่อกี้ผมได้บอกว่าทุกคนล้วนเป็นคนบาปทุกคนล้วนอ่อนกำลังและเมื่อทุกคนล้วนอ่อนกำลังเราเองควรจะเห็นอกเห็นใจ คนอื่นเช่นเดียวกัน พระคัมภีร์ว่าคนโง่และคนหลงผิด เราเองอาจจะไม่ได้เป็นคนที่หลงทางแบบน่ากลัว แต่อาจจะมาหลงบางเรื่องบางอย่าง หรือเราอาจจะเป็นคนโง่บางเรื่องบางอย่าง เราจะไม่ได้โง่ทุกเรื่อง แต่ไงก็ตามสิ่งที่พระคัมภีร์กำลังบอกเราบอกว่า พระเจ้าต้องการให้เราเรียนรู้จากการเห็นอกเห็นใจ มีใจเมตตากรุณาต่อคนอื่น เพราะพระเจ้าก็เมตตาเรา ทุกคนล้วนมีจุดบกพร่อง เราจึงต้องล้วนเห็นอกเห็นใจกัน ยิ่งกว่านั้นผู้นำที่เป็นฝ่ายวิญญาณ ท่านจะต้องเข้าใจคน เห็นใจความอ่อนแอของคน เข้าใจความรู้สึกที่เขาเองนั้นเป็นคนที่ผิดพลาด เพื่อคริสตจักรจะสามารถเคลื่อนมาด้วยกัน วันนี้พูดถึงมหาปุโรหิตที่เป็นมนุษย์สามประการ หนึ่ง พระเจ้าเลือกจากมวลมนุษย์ ทุกคนเป็นมนุษย์ แต่พระเจ้าเลือกมาหน้าที่ที่แตกต่าง ทุกคนล้วนมีจุดบกพร่อง เราต้องเข้าใจและอย่าไปมองคนอื่นผิดพลาด มองตัวเองให้ชัดเจน และต้องเห็นอกเห็นใจกัน นั่นหน้าที่ของเราครับ อธิษฐานด้วยกัน ขอบคุณพระเจ้าที่ข้าหลายเป็นมหาปุโรหิตที่พระองค์ได้ทรงเลือกเอาไว้ พระองค์เจ้าข้า ข้าหลายทำหน้าที่ในฐานะเป็นปุโรหิต โอ้พระองค์เจ้าข้า ข้าหลายเหมือนกับคนในโลกนี้ แต่ข้าหลายแตกต่างจึงตรงที่หน้าที่ข้าหลายนั้นแตกต่างจากคนทั่วไป ขอพระองค์เจ้าโปรดข้าหลายมองเห็นส่วนบกพร่องของตัวเอง ไม่ใช่มองเห็นส่วนบกพร่องคนอื่น ขณะเดียวกัน ข้าหลายจะเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจคนอื่น ช่วยเหลือเขา เพราะเราเองก็เป็นคนบาปเช่นเดียวกัน ขอให้หัวใจแบบนี้อยู่ในข้าพงทั้งหลายในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ใจพรครับ